รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหารดังเมนูอร่อย และเรื่องราวหลากหลายสไตล์กับเอและ Z ที วี กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซดช่วงแรกในวันเสาร์นี้นะคะ เราต้องไปท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ ไกด์หนุ่มสุดหล่อพี่โอลิเวอร์จะพาเราไปท่องเที่ยวที่ไหน ตามเขาไปแซดกันได้เลยค่ะ
Z Travel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดนครสวรรค์และสถานที่ข้างหลังนี้นะครับนั่นก็คืออุทยานสวรรค์เรียกว่าเป็นสวนสาธารณะที่มีความใหญ่แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเรียกว่ามีความสวยสดงดงามมากไปชมกันเลยดีกว่าครับ จากกรุงเทพมหานครให้คุณผู้ชมนั้นใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งครับแยกเข้าทางหลวงหมายเลขสามสิบสอง ผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานี ก็จะถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้วครับโดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณสามชั่วโมงเท่านั้นเองครับ คุณผู้ชมครับอุทยานสวรรค์แห่งนี้ครับมีเนื้อที่สามร้อยสิบสี่ไร่ครับคุณผู้ชมครับอยู่ในเทศบาล นครสวรรค์ครับอยู่ติดกับถนนเรียกว่าเป็นสถานที่ที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีสวนมีน้ำตกนะครับแล้วที่สำคัญครับเป็นสถานที่ที่จะทำให้ผู้คนในละแวกนี้ทั้งหมดเนี่ยได้มาออกกำลังกายบางคนก็ออกมาวิ่งบางคนเดินแล้วถ้าจะสังเกตดีๆนะครับจะมีช่องสำหรับจักรยานโดยเฉพาะนะครับแล้วเขาเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สิบห้านาฬิกาไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะครับ บรรยากาศตรงนี้บอกได้เลยครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ภายใต้ ภายในเมืองแล้วล้อมรอบด้วย สิ่งก่อสร้างต่างๆนี่คือสิ่งที่สำคัญครับว่าควรอนุรักษ์นะครับและเป็นสถานที่ที่สามารถจะมาออกกำลังกายได้นี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดยืนจากตรงนี้ครับคุณผู้ชม ข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะครับเป็นวิวเมืองนะครับแล้วก็มีน้ำ พักผ่อนหย่อนใจได้เป็นอย่างยิ่งเลยครับ คุณผู้ชมครับ แต่ละจุดนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะยืนมาถ่ายรูปกันได้อย่างเช่นบนสะพานนี้เราก็จะได้วิวทั้งสองฝั่งเลยนะครับซึ่งสะพานนี้สามารถที่จะ เดินขึ้นมาถ่ายรูปหรือแม้กระทั่งเดินมาแล้วก็วิ่งจากลู่วิ่งมาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ทางนี้เขาจัดให้เป็นเกาะไว้โดยเฉพาะเลยครับคุณผู้ชมครับ สถานที่ร่มรื่นแบบนี้ครับเรียกว่าเป็นปอดที่ดีสำหรับคนเมืองโดยเฉพาะอุทยานสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ครับในสัปดาห์หน้าครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมยังมีสถานที่ดีๆอีกมากมายมานำเสนอต้องติดตามกันให้ดีสุดสัปดาห์แบบนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขลาไปก่อน สวัสดีครับ
อีซูซุ มิว เอ็กซ์ เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
ได้สถานที่ท่องเที่ยวดีๆกันไปแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาว่างอย่าลืมไปท่องเที่ยวกันนะคะ และสำหรับช่วงหน้านะคะ ร้านอาหารดังเมนูอร่อยมารออยู่แล้ว เดี๋ยวกลับมาแซ่บกันต่อค่ะ
Z T V. Z T V.
คุณผู้ชมคะช่วงร้านอาหารดังเมนูอร่อยวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านอาหารฟราว่านะคะ โรงแรม Dream บี เค เค นะคะ และนี่นะคะก็คือเป็น signature ของร้านอาหารที่นี่นะคะ โอ้โหคุณผู้ชมคะหน้าตาน่ารับประทานมากๆค่ะ มาเริ่มจากที่เมนูแรกนะคะ นี่ค่ะเป็นอาหารที่เอเชื่อว่าคนไทยทุกคนคุ้นตากันอยู่แล้วก็คือสเต๊ะนะคะ แต่ว่าสเต๊ะของที่นี่พิเศษมากค่ะ เพราะว่าเป็นเนื้อกุ้งนะคะมีเนื้อวัวและเนื้อไก่นะคะ เสิร์ฟพร้อมกับอาจาด ซึ่งอาจาดตรงนี้ก็คล้ายๆเป็นสลัดนะคะ มีแครอท มีหัวหอม คนไทยถูกปากแน่นอน แล้วก็เป็นน้ำสเต๊ะนะคะ เอว่าเสน่ห์ของเขาคือมันหอมอะค่ะเหมือนเวลาที่เขาหมักอะค่ะก่อนที่จะมาปิ้งเนี่ยค่ะเนื้อกุ้งเนี่ยจะรสชาติแบบหอมๆเหมือนหมักเนยอะค่ะแล้วก็พอมาเข้ากับน้ำสเต๊ะนะคะซึ่งมีถั่วนะคะแล้วก็มีทั้งหวานมันเค็มนะคะครบรสมากๆยิ่งถ้าใครที่ชอบอยากได้เปรี้ยวตัดนะคะก็มาทานเป็นพวกสลัดนะคะรับรองว่าถูกปากแน่นอนค่ะมาถึงเมนูที่สองนะคะเป็น duck breast นะคะก็เป็นเนื้อเป็ดนะคะซึ่ง หมักนะคะแล้วก็ราดด้วยซอสนะคะเป็นซอสส้มซึ่งซอสส้มของที่นี่นะคะทำมาจากน้ำส้มจริงๆแล้วก็ผสมกับน้ำบ๊วยนะคะแล้วก็มีมันฝรั่งนะคะมีแครอทมีผักต่างๆเสิร์ฟคู่นะคะมาลองชิมกันเลยค่ะ เอว่าเสน่ห์ของจานนี้คือซอสส้มค่ะเพราะว่าอร่อยมากปกติคนไทยเราจะไม่ค่อยคุ้นกับอะไรที่เปรี้ยวๆแบบน้ำผลไม้มาอยู่กับอาหารแต่พอมารวมกันแล้วเอว่าอร่อยมากๆค่ะมาถึงเมนูต่อไปนะคะเป็น lamb chop ค่ะโอ้โหหน้าตาสวยงามมากๆนะคะของที่นี่นะคะพิเศษตรงน้ำสต๊อกนะคะน้ำซอสที่ราดนะคะทำจากกระดูก lamb นะคะแล้วก็ให้รสชาติที่เข้มข้นมากๆนะคะมาถึงของที่เสิร์ฟคู่กับ lamb chop นะคะก็จะเป็นผักนะคะมีมันฝรั่งมีบรอกโคลีมีแครอทนะคะ เนื้อเขาสดอะค่ะแล้วก็รสชาติน้ำที่ราดอะค่ะเข้มข้นอันนี้หอมแล้วก็หวานแล้วก็มันด้วยค่ะถูกปากแน่นอนค่ะมาถึงเมนูสุดท้ายของที่นี่นะคะต้องบอกว่าเมนูนี้นะคะใครมาที่นี่ต้องสั่งนะคะเป็นของขึ้นชื่อของร้านอาหารฟาว่าเลยนะคะนั่นก็คือนี่ค่ะเบอร์เกอร์เนื้อนะคะพิเศษตรงที่ว่าเนื้อของที่นี่นะคะ import มาจากประเทศอเมริกานะคะจะอร่อยสมคำล่ำลือขนาดไหนเดี๋ยวเอขออนุญาตชิมนะคะ ถ้าใครที่ทานเนื้อค่ะจะรู้ว่าความอร่อยของเนื้อมันอยู่ตรงที่มันเหนียวมันนุ่มแล้วเขาหมักด้วยซอสที่เข้มข้นมากๆนะคะสมแล้วที่เป็น signature ของที่นี่ใครมาห้องอาหารฟาว่าต้องสั่งเบอร์เกอร์เนื้อนะคะอร่อยมากๆค่ะของคาวไปแล้วนะคะก็ต้องเสิร์ฟคู่กับน้ำนะคะอันนี้ชื่อว่า Virgin Slide ไทยนะคะรสชาติจะเป็นไงขออนุญาตชิมนะคะ ชื่นใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมน้ำลิ้นจี่นะคะผสมกับมะนาวนะคะแล้วก็เติมไซรัปเข้าไปนะคะเข้มข้นโอ้อันนี้ชื่นใจจริงๆค่ะเย็นๆนี่คลายร้อนได้เลยคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะอร่อยเหมือนเอ๊วันนี้นะคะมาได้ที่ Fava Restaurant โรงแรม Dream บี เค เค สุขุมวิทซอยสิบห้านะคะรับรองว่าอร่อยอย่างแน่นอนนะคะผู้ชมคะและสำหรับช่วงหน้านะคะเรื่องราวดีๆใน Z ที วียังมีมารออยู่อีกเพียบเดี๋ยวกลับมาแซ่บกันต่อค่ะ
Z T V.
Z T V.
ท้ายรายการกับช่วงแซ่บสไตล์รับรองว่ามีเรื่องราวแซ่บๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
Z Style. บริษัทเทคโนเซลเฟจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคารลามิน่าเดินหน้าจัดการแข่งขันทักษะช่างติดฟิล์มชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่สองเพื่อหาผู้ชนะระดับประเทศไปแข่งขันระดับภูมิภาคเอเชียโดยปีนี้ในรอบคัดเลือกที่มีการแข่งขันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมในพื้นที่ภาคต่างๆทั่วประเทศไทยมีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมแข่งขันมากถึง แปดสิบสี่ ท่านและคณะกรรมการได้พิจารณาจากคะแนนสูงสุด แปด อันดับเพื่อผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศผู้เข้าแข่งขันจะต้องทำการติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์รอบคันรวมถึงบานหน้าเต็มบานให้แล้วเสร็จภายในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีซึ่งคณะกรรมการจะพิจารณาจากความเรียบร้อยในการติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์ในภาพรวมและจะหักคะแนนหากพบข้อผิดพลาดซึ่งผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะการแข่งขันทักษะช่างติดฟิล์มชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สองจะจัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียในช่วงปลายปีนี้ร่วมส่งแรงใจเชียร์ตัวแทนจากประเทศไทยให้ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มาครองอีกครั้งนะคะบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดประกาศรายชื่อผู้ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดในโครงการ Mitsubishi Mirage Be More Star Search โดยกิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมในการแสดงหนังโฆษณา Mitsubishi Mirage ตัวใหม่ล่าสุดร่วมกับนิชคุณหรเวชกุลโดยผู้ที่เข้ารอบทุกคนจะได้เข้าคอร์สการแสดงขั้นพื้นฐานและการพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อเพิ่มความมั่นใจซึ่งครั้งนี้หนุ่มนิชคุณก็ได้บินตรงจากประเทศเกาหลีมาส่งกำลังใจพร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการผู้คัดเลือกอย่างใกล้ชิดค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆชาว Z ที วี ผมคุณนิชคุณนะครับผมกิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานนะครับผมเหมือนกับว่าเราให้อ่าอะไรคืนกับลูกค้าของ Mitsubishi Mirage ก็จะมีใครบ้างที่ได้เข้ามาแสดงโฆษณากับผมนะฮะบรรยากาศของวันนี้เป็นกันเองแล้วก็สนุกสนานมากครับผมเมื่อกี้ก็ได้ดูทั้ง ยี่สิบ ท่านนะครับผมเข้ามาแนะนำตัวเองแล้วก็แสดงนู่นแสดงนี่ให้ดู ก็สุดท้ายนี้ขอฝากอ่า โครงการดีๆ อย่างนี้ของ Mitsubishi Mirage ให้กับอ่าแฟนๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ใครจะเป็นผู้ชนะเลิศ ห้า ท่านได้รับสิทธิ์ร่วมถ่ายหนังโฆษณาร่วมกับหนุ่มนิชคุณคอยลุ้นคอยเชียร์กันนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้เอ๊ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ โรงแรม Dream บี เค เค สวัสดีค่ะ